สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำสปาเกตตี้เมนไทโกะนะคะ แบบสไตล์ญี่ปุ่น ขั้นตอนแรกเราก็ต้องมาเอา หนังเนี่ยค่ะ ตรงส่วน หนังของไข่เนี่ยค่ะเอาออกนะคะ เหลือแต่ส่วนไข่นะคะ ไข่ไม่ต้องสวยก็ได้นะคะ อันนี้ซื้อไข่แบบไม่สวยมานะคะ เพราะว่าเราจะมาทำสปาเกตตี้ เอาหนังของไข่ออกให้หมดนะคะ เหลือแต่ไข่ก็พอ ตรงส่วนหนังเราไม่ใช้ ถ้าซื้อส่วนไข่ที่ดีๆหน่อยนะคะ หนังก็จะออกง่ายหน่อยค่ะ แต่ว่าที่นี่มันมีแบบ ไม่สวยนะคะสำหรับมาทำสปาเกตตี้ ราคาก็จะถูกลงนะคะแบบนี้ สิ่งที่จะต้องเตรียมก็มีนะคะ เส้นสปาเกตตี้ อันนี้เราใช้ขนาด 1.6 มิลลินะคะ 100 กรัม olive oil เมนไทโกะที่เราเลาะเอาหนังออกแล้ว แล้วก็ butter 1 ก้อน อันนี้ 8 กรัมนะคะ แล้วก็สาหร่ายหั่นเส้นเอาไว้โรยหน้า ใบชิโซะหรือใบโอบะนะคะ อันนี้ก็หั่นไว้โรยหน้าเหมือนกัน แล้วก็กระเทียม 1 กลีบค่ะ นี่ก็สับกระเทียมออกเป็นกลีบเล็กๆนะคะ ทีนี้ก็มา เจียวกระเทียมกันนิดนึงนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆในการเจียวกระเทียมนะคะ กระเทียมอยากจะให้ออกมาเหลืองกรอบสวยต้องใจเย็นๆนะคะ ทิ้งให้มันระอุแบบนี้ค่ะ ใจเย็นๆนิดนึง ไฟอ่อนๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้ซะก่อน แยกน้ำมันกับกระเทียมเจียวนะคะ ส่วนของกระเทียมก็พักไว้ก่อนนะคะ ทีนี้ก็มาต้มเส้นสปาเกตตี้นะคะ พอน้ำเดือดใส่เกลือลงไปเล็กน้อย แล้วก็ใส่เส้นลงไปต้มนะคะ เส้นนี้ใช้เวลา 7 นาทีถึง 9 นาทีนะคะ เส้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลาต้มเส้นนะคะ ถ้าไม่รู้ว่าจะต้มกี่นาทีนะคะ ให้ดูข้างซองนะคะ เพราะว่าแต่ละขนาดการต้มมันใช้เวลาไม่เท่ากันนะคะ ต้องดูดีๆ ทีนี้ก็จะเตรียมเมนไทโกะแล้วก็เนยนะคะ เอาใส่ในโถไว้เลยค่ะ แล้วก็ใส่เส้นไปเลยนะคะ เส้นไม่ต้องร้อนมากนะคะ เอาให้แค่พออุ่นๆ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไข่มันจะสุกค่ะ แล้วก็คน ไข่เมนไทโกะให้เก็บไว้นิดนึงนะคะ เอาวางไว้ เอาวางตกแต่งจานเนาะ สปาเกตตี้นะคะ ให้ความอุ่นแค่ 50 องศาประมาณนั้นนะคะ ไม่อย่างนั้นไข่มันจะสุกเกินไปค่ะ เอาให้แค่พอ เนยละลายก็พอนะคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดคนไปคนมาแล้วรู้สึกเส้นแห้งนะคะ เติมน้ำต้มสปาเกตตี้ลงไปนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ใบชิโซะลงไปเลยค่ะ ใบชิโซะที่เราหั่นไว้นะคะ ตกแต่งด้วยสาหร่ายหั่นฝอยนะคะ แล้วก็ กระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้ค่ะนิดนึง แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับสปาเกตตี้ไข่ปลาเมนไทโกะของเรานะคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะไม่ยากค่ะใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย